โอ๊ย ร้อน
ข้ายกหัวใจนาคาของข้าให้เจ้า เพื่อยืนยันกับเจ้าว่า หัวใจของข้าเป็นของเจ้า จะกี่ภพกี่ชาติ ข้าก็จะรักเพียงแต่เจ้า เพียงผู้เดียวและตลอดไป
นาคิน
ท่านพ่อ
คุณกับพญานาคจะรักกันไม่ได้ กลับไปกับพ่อเดี๋ยวนี้
ไม่ เราทั้งคู่รักกัน
มนุษย์ควรอยู่ที่ของมนุษย์ ข้าขอสั่งเจ้า เลิกยุ่งกับลูกของข้า
ไม่ ข้าจะไม่ยอมพรากจากคนรักของข้า เราสองคนรักกัน เราเพิ่งสาบานรักกัน และนาคินก็ได้มอบลูกแก้วนาคาให้ข้าแล้ว
อะไรนะ
อย่านะท่านพ่อ หากท่านพ่อดึงแก้วนาคาออกจากนาง โดยที่นางไม่มอบให้ นางก็จะตายนะ
ข้าไม่สน
เฮ้ยท่านพ่อ อย่า ท่านพ่อ นุจรี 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 นุจรีอย่าทิ้งพี่ไป นุจรี
นาคิน กลับไปกับพ่อ
ฝันอะไรของข้านี่ ประหลาดแท้
เป็นกระไรหรือเจ้าคะแม่หญิง อีฉันได้เตรียมสำรับไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้าคะ
ข้าขอตัวไปอาบน้ำก่อน รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว
จะดีหรือเจ้าคะนี่มันยังกลางวันอยู่เลยนะเจ้าคะ
มีเป็นกระไรดอกหน้า เหตุใด ข้าถึงฝันเห็นชายท่านนั้นอยู่ตลอดเลย น่าแปลกเสียจริง
ในที่สุด ข้าก็ตามหาเจ้าเจอ
เหมือนมาก
เหมือนอะไร
นี่อเจ้าเป็นใคร มาแอบดูข้าอาบน้ำหรือ
ข้าไม่ได้มาแอบดูเจ้าอาบน้ำ นี่เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ข้าตามหาเจ้ามาตั้งนาน นุจรี
ข้าชื่อนวลจันทร์หาชื่อนุจรีไม่
ไม่ว่าเจ้าจะชื่ออะไร เจ้าก็คือผู้หญิงคนเดียวที่ข้ารัก
อะไรของอเจ้ามาบอกรักแม่หญิงที่เพิ่งรู้จักเนี่ยนะลือ แต่งตัวก็ประหลาด ท่าทางจะวิปลาส
เดี๋ยวก่อนสินุจรี นวลจันทร์ จริงสิ ข้าต้องทำตัวให้กลมกลืนกับมนุษย์
อเจ้าอีกแล้วหรือ
ข้าเก็บดอกบัวมาให้เจ้า
เก็บดอกบัวมาให้ข้า เห็นข้าเป็นพระกันนั้นหรือ
ไม่ใช่เยี่ยงนั้น ข้าเพียงแต่เก็บดอกไม้ที่เจ้าชอบมาให้ ก็เท่านั้น
อเจ้ารู้ได้ไงว่าข้าชอบ
แม่นางนุจรี หรือเจ้าในชาติที่แล้ว นางชอบดอกบัวมาก
ข้าในชาติที่แล้วงั้นหรือ หรือว่าเรื่องที่ข้าฝันทุกคืน คือเรื่องในอดีตชาติของข้า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ อเจ้าเป็นพญานาคหรือ
เจ้ารู้ได้อย่างไร
ข้าฝัน ฝันทุกคืน ฝันเห็นอเจ้า ฝันเห็นพ่อของอเจ้า ข้า มันทรมานมาก ทุกอย่าง มันเหมือนเกิดขึ้นจริง
นั่นไม่ใช่ความฝัน นั่นคือเรื่องจริงของเราทั้งสองคน เราทั้งคู่ทำผิดกฎ
กฎที่ว่าคนกับพญานาครักกันไม่ได้หรือ ในเมื่อมันผิดกฎ แล้วเหตุใดเราทั้งสองถึงรักกันได้
เพราะว่าเจ้าเป็นคนดี เจ้าช่วยข้าจากการโดนครุฑทำร้าย แม้ว่าเจ้าจะรู้ว่าข้าเป็นนาค และเจ้าก็ยังกลัวข้า แต่เจ้าก็กลับช่วยชีวิตข้า มันทำให้ข้าตกหลุมรักเจ้า และเจ้าเองก็ตกหลุมรักข้าเช่นกัน
มันจะเป็นไปได้เยี่ยงไร ที่คนกับนาคจะครองคู่กันได้
เป็นไปได้สิ ขอเพียงแค่เจ้าให้โอกาสข้าก็พอ
ก็ได้เจ้าค่ะ